เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ผมกลับมาแล้วครับท่านประธาน อาจจะเป็นเวลานานถึง6 เดือน ที่ผมไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอภิปรายปัญหาของพี่น้องประชาชนในสภาแห่งนี้จนกระทั่งแม้กระทั่งบัตรเสียบก็ยังไม่ได้ทำ แต่โชคดีที่ยังมีบัตรสำรองให้มีโอกาสได้มาพูดถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ผมได้ลงไปในช่วงที่ได้รับการ หยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับญัตติการบริหารจัดการขยะชุมชน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพื้นที่เมืองท่องเที่ยว สถานที่สองสถานที่ครับเมื่อเดือนตุลาคม ที่ผมได้มีโอกาสลงไป ในระหว่างที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นก็คือบ่อขยะตำบลแพรกษาใหม่จังหวัดสมุทรปราการ ที่ที่สองก็คือบ่อขยะเทศบาลนครจังหวัดภูเก็ตสองที่นี้ ให้ความรู้ผมมากครับท่านประธาน มีความแตกต่างกันพอสมควรเมืองอย่างสมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมีพี่น้องแรงงานเยอะ พอไปทางภูเก็ตก็เป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ข้อมูลที่ผมได้มาตรงนี้อยากจะขอสรุปให้ท่านประธานได้รับทราบสั้นๆในเวลา5 นาทีที่เหลือครับ หน้าแรกครับเป็นสรุปสำหรับผู้บริหารสำหรับสถานการณ์ผลกระทบและงบประมาณจัดการขยะของจังหวัดสมุทรปราการ ภาพที่ท่านประธานเห็นอยู่นะครับทางฝั่งซ้ายสุดของจอนั่นคือบ่อขยะครับถ้าท่านประธานมองลงไปที่ช่องซ้ายนิดนึงก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ มอเตอร์ไซค์นั้นก็พอจะบอกได้ครับว่ากองขยะแห่งนี้สูงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าตึก5ชั้นถึง10ชั้น ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็อย่างนี้ครับปริมาณขยะรายวัน 2,830 ตันจากสมุทรปราการ สามารถจัดการขยะได้อย่างถูกต้องตามสุขลักษณะตามมาตรฐาน300ตัน แต่มีขยะที่ถูกจัดการได้ไม่ถูกต้องถึง 2,000 กว่าตันครับ ผลกระทบคืออะไรครับท่านประธานผลกระทบก็คือผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องชาวสมุทรปราการที่มีสสสมุทรปราการอยู่ข้างๆผมนะทุกวันนี้พยายามที่จะช่วยเหลืออยู่เพราะข้างๆไปทางซ้ายนิดเดียวนั่นคือโรงเรียนเด็กเล็กนะครับถ้าจะจำไม่ได้จำไม่ผิดก็จะเป็นอบต.ที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผลกระทบในเรื่องของความอันตรายในการเสี่ยงอัคคีภัยที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากบ้านของท่านประธานที่พิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมา ไฟไหม้กองขยะมหึมา 50 ตันสูงเท่าตึก 5 ชั้นอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น พอกลับไปดูที่สไลด์อีกครั้งหนึ่งงบประมาณเราเพิ่งผ่านเรื่องงบประมาณไปดูเฉพาะสมุทรปราการอย่างเดียวครับท่านประธาน GDP สมุทรปราการ 600,000 ล้านครับงบประมาณที่อยู่ที่อปททั้งหมด 49 แห่งอยู่ 1,600 ล้านครับคิดเป็นสัดส่วนอยู่แค่ 0.25% ของ GDP ของสมุทรปราการอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะเจาะจงในจังหวัด 1 จังหวัดไปดูภาพที่ 2 ของภูเก็ตว่าต่างกันอย่างไร ภาพที่ท่านประธานเห็นที่ภูเก็ตก็คือผมลงพื้นที่กับสสภูเก็ตเมื่อเดือนตุลาคมตอนโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ เลยขอบตรงนั้นไปนิดเดียวจะเป็นชายทะเลครับ ถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการได้ต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับมาในภูเก็ตเยอะๆหลังโควิด แต่ขยะที่มันอยู่ในระดับ emergency อย่างที่มันเห็นนี้สักวันหนึ่งจะลงไปในทะเล แล้วฝรั่งก็จะเรียกภูเก็ตว่า garbage paradise หรือที่เรียกว่า เป็นสวงสวรรค์ที่เต็มไปด้วยขยะ สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ 871 ตันต่อวันคือขยะที่มีต่อภูเก็ตนะครับความสามารถในการเผาขยะอยู่ที่ 700 ตัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างชัดเจน GDP ของภูเก็ตที่ 200,000 กว่าล้านงบประมาณของอปททั้ง 10 กว่าแห่งทั้งภูเก็ตรวมกัน 600 กว่าล้านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.31% นี่คือภาพจุลภาพที่เห็นได้ในท้องถิ่นที่ทำให้ผมกลับมาแล้วรู้สึกสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษว่าถ้าเป็นในระดับชาติถ้ามีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เกิดขึ้นควรที่จะจับประเด็นในระดับประเทศอย่างไรซึ่งก็คือการรวมข้อมูลมาให้ท่านประธานเห็นในหน้าต่อไปครับ การจัดการขยะครับท่านประธานมองเป็นจุดๆไม่ได้ต้องมองเป็นโซ่มูลค่าตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางของบริการบริหารจัดการขยะ ภาพทางต้นทางครับถ้าเราไม่สามารถลดขยะต้นทางได้คุณเลิกคิดเรื่องกลางทางปลายทาง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ต้นทางเห็นได้เลยตั้งแต่ปี 62 63 64 65 ขยะในประเทศไทยทั้งหมด 63 ล้านตันแบ่งเป็นขยะมูลฝอยบ้างเป็นกากของเสียอุตสาหกรรมบ้างเป็นของเสียอันตรายต่อชุมชนบ้างเป็นมูลฝอยติดเชื้อบ้าง แต่หลังจากที่เราผ่านภาวะวิกฤตโควิดมาเมื่อเศรษฐกิจต้องการกระตุ้นนักท่องเที่ยวต้องการที่จะกระตุ้นให้มา จำนวนขยะก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอเรามาดูที่กลางทางครับ 100% เราสามารถบริหารจัดการได้ดีสักขนาดไหน 85% สีน้ำเงินครับท่านประธานบอกว่าขยะที่ได้รับการจัดการแปลว่าอีก 12% ไม่ได้รับการจัดการแล้วพอลงไปในรายละเอียดไอ้ 88% ที่บอกว่าได้รับการจัดการนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าได้รับการจัดการแบบได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานด้วยซ้ำไป พอมาดูที่ปลายทางครับบริหารจัดการกันยังไงจำนวนหลุมขยะก็ดีจำนวนเตาเผาก็ดีปริมาณขยะมูลฝอยที่ตกค้างก็ดีก็จะเป็นอย่างที่ท่านประธานเห็นเลยครับว่าประเทศไทยมีหลุมขยะอยู่ทั้งหมด 1,941 หลุม ได้มาตรฐานเพียงแค่ 72 หลุม ท่านประธานฟังไม่ผิดนะครับพี่น้องประชาชนฟังไม่ผิดครับจำนวนขยะเกือบ 2,000 หลุมอะ ถูกอยู่แค่70กว่าที่เหลือนี่ไม่ได้รับมาตรฐานเลยจำนวนเตาเผา105เตาถูกมาตรฐานมีระบบบำบัดอยู่แค่11ครับอีก90ไม่ถูกต้อง ถ้าใช้เวลาไม่ถึง1นาทีเนี่ยก็พอที่จะเห็นได้แล้วครับว่าปัญหาของประเทศไทยตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางมีปัญหาอย่างไร ต่อไปสุดท้ายผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือในการนำข้อเสนอครับว่า5ข้อเสนอในการวางกรอบในการทำงานของคณะกรรมการวิสามัญที่ควรที่จะต้องตั้งขึ้นมีอะไรบ้างถ้าคิดดีๆตามกรอบเลยนะครับกรอบวิธีคิดก็คือตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง สามารถเป็นวาระการประชุมของกรรมาธิการที่จะตั้งนี้ได้เลยทีเดียว ข้อที่1ครับคือการลด ขยะต้นทางโดยการส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือที่เรียกว่า circular economy วันนี้ข่าวไทยรัฐลง ที่เศรษฐกิจนะครับบอกว่ามีบริษัททุนใหญ่สามารถที่จะลงทุนอีก 40,000 ล้านในพลาสติกรักโลก บรรจุภัณฑ์ยั่งยืนที่ใช้ซ้ำรีไซเคิลได้ดีครับพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะสนับสนุนบริษัททุนใหญ่แบบนี้แต่เราจะทำอย่างไรให้ระบบนิเวศของเศรษฐกิจทำให้ SME ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึง circular economy หรือเศรษฐกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกลับสู่รูปเดิมและนำมาใช้ซ้ำได้อันที่สองครับคือการออกพระราชบัญญัติการบริหารจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากรตรงนี้จะทำให้ผู้ผลิตต้องรับผิดชอบกับขยะที่เกิดขึ้นจากการผลิตและการใช้ซ้ำด้วย ตรงนี้นี่ก็เป็นกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเรากำลังพยายามที่จะนำเสนออยู่ในส่วนระหว่างกลางทางครับคือการโอนอำนาจให้หน่วยงานอย่างส่วนท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงทรัพย์เพียงอย่างเดียวสุดท้ายครับท่านประธานปลายทางเพิ่มเติมงบประมาณในการจัดการบริหารจัดการขยะมาชวนสภาแห่งนี้คิดเลขกัน เมื่อกี้เห็นว่ามีหลุมขยะอยู่ประมาณ 2,000 แห่ง ถ้าเราใช้งบประมาณตามที่สสพูนศักดิ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการขยะบอกว่าใช้อยู่20 ล้านต่อบ่อ 2,000 คูณได้20 เท่ากับ 40,000 ล้านบาท งบประมาณปีนี้ผมไปดูมาแล้วครับการจัดการขยะกับ Circular Economy รวมกันแค่ 1,800 ล้าน ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อย 20 เท่าถึงจะแก้ไขปัญหาขยะในประเทศไทยได้ ข้อสุดท้ายคือการออกมาตรการด้านกองทุนฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน แล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับบำบัดผลจากการกำจัดขยะ ถ้าเราสามารถวางแผนได้แบบนี้ก็จะสามารถที่จะลดจำนวนขยะป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิดบริหารจัดการตอนที่มันเกิดแล้วและสามารถจัดการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องการจัดขยะที่ไม่ได้ประสิทธิภาพในประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ